วิดพื้นนะครับ วิดพื้นหนึ่งร้อยครั้ง มีคนอยากให้ทำนะครับ ว่า <laughs> วิดพื้นหนึ่งร้อยครั้งเนี่ย ก็จะทำได้หรือเปล่า นึกว่าลิซ่าลิ นั่งงอตัวดูให้ดูหน่อยค่ะ โอเค จัดการเลยแล้วกัน เพราะว่าหิวข้าวแล้ว แต่คือยังไม่ได้กินอะไรนะครับ สิ่งที่กินเข้าไปคือน้ำเปล่าอย่างเดียว นี่ ตื่นมากินแค่น้ำเปล่า ฟิตแบบนี้ เดี๋ยวกับผมได้ได้สิ เดี๋ยวเรื่องไหนอะ วิดพื้น เอ้ย วิดพื้นแข่งเปล่า ได้อยู่นะ ถ้าตีเทนนิสไม่น่าสู้น้องได้นะ สอง <laughs> ติดทีมชาติเลยด้วย ขอแสดงความยินดีด้วยนะน้อง เก่งมาก ติดทีมชาติชุดใหญ่เลยอะ เยี่ยม ฝากไปเชียร์น้องด้วยนะครับ น้องยุทธนา เพิ่งตื่นเพิ่งตื่น ว้าเอาเลยแล้วกัน วอร์มก่อนวอร์มก่อน ข้อมือหน่อย อ่า today I will push up one hundred times น้องลำฟ้าล่ะ ว่างๆเดี๋ยวไปตีด้วย พี่อาจจะแบบเดินตีอ่ะ เพราะว่าหลัง <laughs> หลังยังไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่ โอเค จัดเลยแล้วกัน จริงๆการวิดพื้นเนี่ยมีหลายท่ามากที่ก็จะทำนะครับ ไม่ได้วิดแค่แบบท่านี้ท่าเดียว มีท่านี้ ท่าแยก แล้วก็มีท่าชิด มีอย่างนี้ มีอีกค่อนข้างเยอะเลยครับ ท่าวิดพื้นนี่เยอะมาก ซึ่งมันจริงๆมันก็มีประโยชน์นะ เพราะว่า เขาบอกว่าใครที่วิดพื้นได้เยอะๆแล้วแข็งแรงเนี่ย เวลาล้มเวลาอะไรเงี้ยครับมันจะช่วย support ส่วนสำคัญหน้าเราหรืออะไรได้ ซึ่งก็ดีนะ เอ่อ แต่ว่าวันนี้จะมาวิดแค่ท่าเดียวแล้วกัน เพราะว่า <coughs> วิดให้ครบร้อยพอแล้วกัน อาจจะมีโกงๆบ้างหน่อยนะ <laughs> ไม่ต้องขึ้นสุดลงสุดนะ โอเค มานี้แล้วกัน โอเค ให้ดูตรงไหนดีอะ นี่เหรอ โอเค ตรงนี้แล้วกัน หรือตรงนี้ดี โอเค ไม่ได้วิดพื้นแล้ว นี้ดีกว่า อย่าใกล้ไป อาจจะ สองเซตนะสามเซตอะไรเงี้ยสามรอบอะ หนึ่งสองสาม สี่ห้า แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก สิบเจ็ด สิบเก้ายี่สิบ ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ ห้ายี่สิบหก สามเอ็ดสามสองสาม สี่ สามห้าสามหก เจ็ดสาม สามเก้าสี่สิบโอเคสี่สิบครั้งนะครับ เปลี่ยนข้างว่าสี่สิบ สี่เอ็ดสี่สองสี่สามสี่สี่สี่ห้าสี่หก สี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าห้าสิบ ห้าเอ็ดห้าสองห้า ห้าห้าห้าหก ห้าแปด หกสิบนะครับเซตแรก เธอวิดไปหกสิบครั้งนะครับ เซตแรกแล้ววิธีการวิดพื้นเนี่ย ถ้าถ้าวางมือเต็มๆอย่างเงี้ย มันอาจจะใช้แค่แขนเทคนิคก็คือการที่ ตรงนิ้วเนี่ยครับวางหลวมๆเอาไว้อย่างนี้แล้วก็ใช้ตรงเนี้ย เป็นตัวดันขึ้น มันก็จะได้อก สงสารหลังมันไม่โดนหลังครับวิดพื้นไม่ค่อยโดนหลังเท่าไหร่ ตอนนี้ก็ หกสิบครั้งแล้ว วิดพื้นก็ได้หลายส่วนนะ ได้แขนแขนหลังก็ได้ ได้อกด้วย ก็ได้ เหมือน cardio ด้วย หน่อยๆสักสี่ เหนื่อยถอดเสื้อนะครับ คนเยอะสิ จริงๆวันนี้มีรางวัลด้วยนะรางวัลยังไม่หมดนะ หกสิบเมื่อกี้ไปหกสิบ อีกสี่สิบครั้งนะครับสี่สิบครั้งสุดท้าย ไป อย่าพักนานอย่าพักนาน กล้ามเนื้อไม่ฉีก เห็นไหมอ่ะเห็นไหมอ่ะ อึ๊บ ไงดี โอเค หกเอ็ดหกสองหกสามหกสี่หกห้าหกหก หกเจ็ด แปดเก้า ห้า เก้า แปดสิบแล้ว ห้า แปดหก แปด หนึ่ง อ่ะ อันนี้เก้าสิบครั้งแล้ว ข้าบอกว่าได้ เก้าสิบครั้ง ภายในสองเซต เหลืออีกสิบครั้งก็จะครบหนึ่งร้อยแล้ว เอาอกลงต่ำๆอีกถ้าอกต่ำลงนะ อาจจะไม่ครบนะร้อยอาจจะต้องหลายเซตหน่อย อาจจะต้องประมาณสักสามสี่เซตอะไรเงี้ยแต่อันนี้แบบ สองเซตเก้าสิบเลยก็จะแบบ ลงสุดไม่ได้ ลงสุดเยอะมากไม่ได้ แต่มันก็ได้อยู่นะถ้าใช้เทคนิคไอ้ตรงมือ ใช้อุ้งมือไม่ใช้ไม่ใช้มือไม่ใช้นิ้วส่วนอื่นช่วยเลยฮะใช้แค่อุ้งมือมันก็จะ เป็นการใช้แรงจากอกเท่านั้นอะไรเงี้ย อีกสิบครั้งเองอะวันนี้นั้น เท่าไหร่ดี สักร้อยยี่สิบแล้วกันถ้าตอนนี้เก้าสิบครั้งแล้ว ก็อีกสามสิบครั้ง ชิวๆเหนื่อยเหนื่อย เหนื่อยก็พักเถอะ <laughs> ไม่ได้สิ ตอนนี้นะครับ ลุกมาวิดพื้นกับกันได้นะ ถ้าถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ย มันจะมีเทคนิคนะครับก็คือใช้เข่าใช้เข่าอย่างนี้ แล้วก็ลงงึบอย่างนี้ แต่ผู้ชายเนี่ยก็คืออย่างนี้เลยก็จะหนักกว่าแต่ผู้หญิงเริ่มจากตรงนั้นได้ก็ ก็ดีนะครับมันก็กระชับทำให้กระชับมันไม่ไม่ขึ้นเยอะขนาดนี้หรอก มันจะกระชับขึ้นอาจจะเล็กลงได้อุ้ยพี่อาย พี่อายเข้ามาด้วย หิวน้ำไหม พูดถึงน้ำกินน้ำซะเลยสปอนเซอร์เข้าด้วยนะ พี่อายมา เจ็บเข่าครับมันก็จะเจ็บเข่านิดนึงครับแต่ว่าเราก็ต้องหาอะไรมาลองเพื่อให้มันไม่เจ็บ เสียงสอง นี่ เสียงสองเลยพี่ไอเข้ามาเสียงสองเลยครับทุกคน โอเค เก้าสิบครั้งแล้ว ร้อย ร้อยยี่สิบแล้ว โอเค ร้อยหนึ่งร้อยสอง สามร้อยสี่ ห้าร้อยหก เจ็ดร้อยแปดร้อยเก้า ร้อยสิบ ร้อยสิบแล้ว แต่เหมือนจะไม่ไหวแล้วนะ เอ็ด สอง ห้า สามสิบสี่สิบห้า เราจะไม่ปล่อยมือนะครับ ร้อยยี่สิบแล้วเออ ร้อยยี่สิบแล้ว ก็คือ ตั้งพยายามตั้งเอาไว้นะครับว่าเราจะเล่นเท่าไหร่เพราะว่า ทุกคนคะคืออะไรกันมาวิดพื้นโชว์งี้ใช่เพราะมีคนขอมาพี่อายว่าอยากให้ อยากเห็นการวิดพื้น อันนี้ก็ ครบร้อยยี่สิบครั้งแล้ว นั่นกี่นาทีเอาลืมจับ ลืมจับเวลาว่ากี่นาทีแต่ว่าค่อนข้างเร็วนะเมื่อกี้พักน้อยมาก ก็ปกติก็จะทำอย่างเงี้ยครับพอตื่นนอนมากิน ล้างหน้าแปรงฟัน อ่ะกินน้ำก่อนตื่นมากินน้ำเปล่า ล้างหน้าแปรงฟัน แล้วก็กินน้ำ แล้วก็วิดพื้นก็คือไม่กินข้าวไม่กินอะไรเลย แล้วเดี๋ยว วิดพื้นเสร็จ ก็จะ ไปอาบน้ำ แล้วก็เริ่มกินข้าวเป็นมื้อแรก ทำไม ทำไมอยากให้ถอดเสื้อ <coughs> ยังไม่เบื่อกันอีกเหรอครับ โอเคถอดล้อเล่น <laughs> ไม่ถอดแล้ว แล้วก็วันนี้กัสก็อาจจะ วิดพื้นอีก ตอนบ่ายๆบ่ายแล้วนี่ เย็นๆอะไรเงี้ยก็อาจจะวิดพื้นอีกสักร้อยสองร้อยอะไรเงี้ยเพราะหลังกินข้าวแล้วมันก็จะมีแรงขึ้นถ้าถ้าฟิตนะครับถ้าแบบไหวอะไรเงี้ย ก็จะวิดพื้นอีกสักร้อยสองร้อย หายใจยาวๆ อึ๊บ พี่เอ็มฟ้าไปไหน พี่เอ็มฟ้า พี่ฟ้าพี่เอ็มฟ้าลงไปทำกับข้าวให้ครับล้อเล่นอยู่คนละบ้าน <laughs> นอนพักก่อน นอนพักแล้วครับตอนนี้ ร้อยยี่สิบครั้ง อืม น่าจะพอแล้วแหละ ผมนี่คือเพิ่งตื่นเลยนะ <laughs> ทรงเพิ่งตื่นนอน แล้วก็ส่วนใหญ่ที่ก็จะชอบทำนะครับที่มันจะได้ อย่างนี้ เซตละสิบครั้ง มันก็จะได้ แล้วก็ยังมีท่าอีกหลายหลายท่ามากเลยตรงนี้แบบนี้หรือว่าแบบกระโดด นี้ นั่นแหละ ใครที่อยากลองทำ ซึ่งเพราะว่าการ์ดเป็นคนที่ อืม ไม่สามารถไปฟิตเนสได้หรือจริงๆไปได้แต่มันก็เล่นได้ไม่คุ้มมันก็เลยแบบไม่ได้ไปมันเป็นเดือนแล้ว แต่ที่แบบว่าที่ยังทำให้แบบว่า กล้ามมันยังอยู่หรือว่ายังชัดอยู่ยัง แบบเพิ่มขึ้นได้เนี่ยก็เริ่มจากการที่แบบว่าเล่น body weight ครับเล่นจากน้ำหนักตัวเอง แล้วก็ ฝึกให้มันตอนแรกก็เริ่มจาก เซตละสิบครั้งสิบเซตก็จะได้ร้อยครั้ง พอเราเก่งขึ้นแข็งแรงขึ้นอะไรเงี้ย เราก็จะ ยี่สิบครั้งอะไรเงี้ย ห้าเซต ก็เป็นร้อยครั้งแต่อันนี้คือก็ทำมานานแล้วครับ ก็เลยได้เป็นครั้ง ครั้งเดียวว่าเมื่อกี้ห้าสิบครั้งหรือหกสิบครั้งนี่แหละ ภายในเซตเดียว ใช่เพราะก็ทำมาค่อนข้างนานแล้ว แล้วก็เพิ่มมันก็เพิ่มความยากขึ้นมาอีกครับ เพื่อให้ถ้าอยากให้กล้ามเนื้อมันโตขึ้นก็ต้องทำให้มันฉีก แบบอาจจะเพิ่มหรืออาจจะต้องลงขึ้นสุดลงสุดมากกว่านี้อะไรเงี้ยเพิ่มความท้าทายให้ตัวเองเข้าไปอีก มันก็จะ พายเรือ กัปตันเรืออ๋อ วชีกัปตันเรือใช่ ถึงอันดับสี่เลยนะบันทวิตละก็ขอบคุณมากครับที่ทุกคนมา สนุกด้วยกัน ครับไว้ เย็นนี้อาจจะเจอกันในคลับเฮาส์นะครับ บ๊ายบายไปอาบน้ำแหละ